สวัสดีน้องวันนี้เจอกันอีกแล้วโอ้โห เรามาดูเหล่าฮีโร่ว่ามีตัวอะไรกันบ้างอ่ะมาดูตัวแรกก่อนเลยเจ้าธานอสโอ้โห เอามาหมัดแม่หน่อยเอาไหมเอาไหมมาดิเออมา มาเอาเอาเอามาเออเออเอาดิมาดิมาดินี่ไงพลัง นี่ดูเจ้าธานอสเจ้าธานอสนี่เฮ้ยไม่ใช่ธานอสเจ้าทอนโอ้พูดผิดขอโทษด้วยคอนไหมอือ ค้อนไหมค้อนไหมนี่ดูค้อนด้วยดูดูเอาไหมหมัดไหมหมัดไหมนี่นี่ดูดู ต่อไปนี่ทรันส์ฟอร์เมอร์อะไรอะไรอะไรนะอะไรนะนี่เป็นไง โหดุดุดุ ต่อไป robot robot ไอ้ไม่ใช่ดิ อะไรเนี่ยไอรอนแมนเออพูดผิด เฮ้ยมีไฟด้วยนะ เอาไหมเอา ไหมนี่ดู โอ้โหปล่อยแสงนี่ขยับขาด้วยไงโอ้โหว้าวโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห เอ้ยยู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 โอ้โหนี่นี่โชว์เท้านี่ เนี่ยตัวต่อไปกัปตันเมกา เอาไมโล่เนี่ยเอาไหมเอาไมโล่
Move, Captain.
เอาไหมนี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเออใครดื้อนี่นี่ ว้าว ตัวต่อไปมันต้องมาโอ้โห เอาไหมนี่เห็นไหมนี่ เห็นไหมที่มือมีอะไรนี่เห็นไหมนี่ นี่อือฮึ อือฮึอือ ตัวต่อไป บัมเบบีอือฮึฮึ อือฮึปล่อยแสงเลยเอาไหมนี่อือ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  ตัวต่อไปเจ้าหุ่นยนต์ ดึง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  ต่อไปอุลตร้าแมนตัวใหญ่ฮือฮือฮือฮ่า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 นี่ปล่อยแสงใส่จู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